เอาฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry สนิปวันนี้เราก็มากันแบบแปลกใหม่ซะหน่อยนะ วาร์ปกันมาอยู่ใน Vehicle Legends ทำไมนะเหรอ มันมีรถหน้าปกที่ทุกคนเห็นนะ สวยมากนะครับ เป็น Pagani รถแท้นะครับผม ก็จะมาแต่งคันนั้นแล้วก็รีวิวกัน เออ มันเท่มากจริงๆนะฮะ และคือ map เนี้ย V Legends เขากำลังจะอัปเดตใหม่ใช่ปะครับผม ก็ตรงมันเป็นรูปตา รูปต้นมะพร้าวแล้วก็รูปแผนที่นะครับ อารมณ์เหมือนประมาณว่า looking for new map new world อะไรงั้นไหมฮะ แล้วก็คือจากรูปเนี่ยก็ดูสวยเลยนะ map ดูสวยมากนะครับ อยู่กับเจ้า Lamborghini Vision GT เวอร์ชันปลอมนะครับผมโมเดลปลอมนะครับ Copy ใช่ปะดูจากรูปแล้วเนี่ยคล้ายๆ GTA เหมือนกันนะครับทุกคนมันดูเป็น map ที่ดูสดใสนะเออก็หวังว่าจะอัพมาเร็วๆนี้นะครับผมให้ดูโชว์รูมสักเล็กน้อยนะครับผมตรงนี้มีรถแท้ด้วยนะครับผมอพอลโลนะครับผมแล้วก็ข้างด้านขวาเราก็จะเป็น Pagani นะครับแล้วตรงนี้มี Pagani Huayra R รถแท้ที่แบบตรงปกสุดๆใครอยากได้ก็มาฟาร์มเงิน map นี้กันได้นะครับอันนี้ก็เป็น De Tomaso น่าจะเป็นรถแท้นะครับทุกคนและนี่ก็คือหน้าตารถแท้ที่เราจะมาจัดเต็มเขากันนะครับทุกคน Pagani Zonda Revo Barchetta ฮะมูลค่า3,730,000นะแล้วก็เครื่องเดิม 375 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเราโชว์ max stat ตรงนี้ก็จะ 423 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับเพิ่มเป็น100กิโลเมตรแล้วแรงอยู่เหมือนกันนะครับนี่เท่นะครับทุกคนเปิดประตูให้ดูนะโอ้โหดูดิพอเปิดออกแล้วมันก็จะเปลือยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นคาร์บอนทั้งหมดด้านหน้านี้แบบเป็นคาร์บอนแบบเลื่อมเลยนะครับแล้วก็มีโช้คนะครับตรงนี้ก็จะเป็นล้อสีน้ำเงินนะครับผมมันทำสีมาสวยเลยนะครับด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Pagani เป็นคาร์บอนทั้งคันนะครับทุกคนโอ้โหรายละเอียด detail นี่แบบสวยงามมากนะครับกับ map V Legends ตรงนี้เครื่องยนต์ก็เป็นคาร์บอน Pagani ด้วยนะครับและภายในนี่คือละเอียดจัดอ่ะโอเคซูมให้ดูตัวรถด้านท้ายอีกทีนะครับผมนะนี่ประมาณนี้นะ diffuser ด้านหลังและท่อที่เป็นเอกลักษณ์ 4 ตัวแบบนี้สปอยเลอร์ของเขานะครับผมเดี๋ยวจะกดซื้อเลยนะครับผม purchase กันเลยตรงนี้เราก็มาลองสตาร์ทเครื่องกันหน่อยแล้วกันนะครับแป้นแป้นแป้นแน่นอนนะครับเสียงสตาร์ทเครื่องเขาเป็นแป้นแป้นแป้นใช่ไหมครับผมนะเดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องนะครับทุกคนตอนนี้เป็น rear wheel drive นะครับโอ้โหควันยางออกแบบท่วมเลยนะครับทุกคนดูสิเท่มากนะครับขายไก่มาแล้วจ้าเนาะแล้วรู้สึกว่าเบรกรถเราก็จะเลื่อนอยู่เล็กน้อยนะเมื่อปล่อยคันเร่งก็โอ้โหดูดิดูควันดิ drift ไปดิ drift เลยโอ้โหดูไฟแลบดิเท่ฮะโอ้โหดูทำทรงดูทำทรงโดนัทเลยดูทรงเอ้ยทำโดนัทได้เลยเท่จัดและไฟท้ายตรงนี้เป็นแบบ F1 เลยนะทุกคนกระพริบกระพริบกระพริบตรงนี้นะอย่างกับรถแข่งเลยนะ Zonda R Barchetta นะฮะเราก็มาแต่งเขากันเลยแล้วกันเริ่มที่ยางนะครับผมก็ใช้เป็น Red Tire 10,000นะครับผมต่อด้วยช่วงล่างก็ต้องเป็นโหลดสุดนะผมโอ้โหทุกคนล้อทะลุว่ะแล้วก็ suspension ก็ช่องใช้เป็น race นะครับมันก็จะยกขึ้นไปอีกนะก็เกือบพอดีนะอ่ะประมาณนี้นะครับช่วงล่างนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเทอร์โบก็ใช้เป็น supercharge 60,000นะครับผมตรงนี้แรงขึ้นมากมายแล้วก็drivetrain ก็เป็น all wheel drive นะครับผม engine ก็ 85,000แล้วครับตัวสุดของเขาแล้วก็เบรกก็เป็นโบเบรก Pro Brake 40,000 transmission ก็เป็น Pro 3 transmission 35,000นะครับแล้วก็ appearance นะครับดูซิว่าเราแต่งอะไรได้บ้างนะครับผมลองดูเป็นสีขาวนะครับตรงนี้อ๋อ มันคือสีลายที่แรกมันเป็นสีน้ำเงินปะนะครับน้ำเงินเข้มๆนะครับผมอันนี้คือ metal color นะครับไม่สามารถเปลี่ยนสีรถได้นะครับทุกคนจะเปลี่ยนได้แค่สีเหล็กของเขานะฮะก็อาจจะเอาเป็นสีอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะเป็นพวกสีเหล็กอะนะครับของเดิมมันจะเป็นน้ำเงินเข้มนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมอ๋อมัน fix สีมาแล้วก็เปลี่ยน alternate color ได้นะครับตรงนี้ก็ลองกดให้ดูก็คือสีเบาะข้างนะครับทุกคนเดี๋ยวอาจจะเอาเป็นสีแดงไหมนะครับผมจะได้ดู racing เข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับโอ้โห ของเดิมสีน้ำเงินก็เท่แล้วนะจะเปลี่ยนเป็นแดงก็ได้นะครับก็ดูเข้ากันอยู่แล้วก็สีล้อนะครับสีล้อก็เปลี่ยนได้นะแต่จริงๆล้อเดิมก็เท่แล้วนะและเป็นระบบ center lock ด้วยนะครับตรงนี้ก็คิดว่าไม่เปลี่ยนล้อนะคันนี้นะครับใช้ล้อเดิมสีเดิมเลยนะครับทุกคนแล้วก็ทำสีใต้ท้องรถเป็นสีขาวนะครับตรงนี้จะได้ดูสว่างขึ้นสีกระจกสี clear ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ผมจะใช้เป็นสีทึบสุดนะครับจะได้ดูซิ่งๆหน่อยนะฮะแต่สี clear ก็สวยแล้วนะหรือจะ dark dark หน่อยนะครับ 7,500 ถ้ามืดไปมันก็มืดไปเลยเอา dark แล้วกันนะครับ Engine Color เปลี่ยนสีเครื่องได้ด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะก็เปิดให้ดูนะที่แรกมันเป็นสีดำป่ะนะครับแล้วก็ทำเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินก็ดีนะสีแดงดีกว่านะครับแดงเข้มๆ Spring Color งั้นเหรอตอนนี้มันเป็นสีดำเอาเป็นสีแดงก็ได้สีเหลืองก็ได้นะครับสีเหลืองดีกว่านะฮะก็จะประมาณนี้ก็แต่งได้ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับก็ให้ดูนะว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับผมก็คือทำเครื่องเต็มเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำสีเบาะเป็นสีน้ำเงินแบบเดิมนะครับทุกคนแล้วก็สีของภายในเนี่ยก็ทำเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะเป็นสีเหลืองแบบเนี้ยนะครับทุกคนไอ้สีเหล็กอะนะครับผมได้ทำเป็นสีทองซึ่งก็ลงตัวแล้วและโช้คก็สีเหลืองสปริงตรงนี้แล้วก็สีฝาเครื่องสีแดงนะครับและนี่ก็คือสีทองแดชบอร์ดที่เราเปลี่ยนมานะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยเท่เลยนะครับและเบาะตรงนี้นะครับผมจะมีคำว่า Zonda R นะครับ Barchetta ตรงนี้นะครับ Pagani เวอร์ชั่นเปิดประทุนนะครับเท่มากนะครับทุกคนและตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาอากาศเข้ามาที่เครื่องตรงนี้นะครับปิดได้นะครับแล้วก็เปิดประตูได้ที่ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Pagani สามารถเปิดด้านหน้านี้ได้ด้วยนะครับมีที่ลากรถตรงนี้ด้วยนะแดงๆนะครับแล้วก็มีที่เอาอากาศเข้าตัวรถด้วยนะครับโอ้โหอาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะครับทุกคนรถเสียงรถที่เสียงรถมอเตอร์ไซค์เสียงรถยนต์อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าอัดอยู่ใกล้ถนนมากๆเลยและแถวนี้รถเสียงดังกันมากนะครับก็ไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่แต่ว่ารถคันนี้มันก็เหมือนประเทศไทยเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนธงไทยเนาะเหมือนรถธงประเทศไทยนะครับมี3สีเหมือนกัน tricolor แล้วมาดูตรงนี้ครับทุกคนเราจะบินไปแบบดาวอังคารเลยนะตอนนี้ความแรง200บวกอัดในตัดเข้าไปถึง300แล้วดูดิดูรอยดิครับโอ้โหดาวอังคารก็มานะครับทุกคนบินไปเรื่อยๆเลยตรงนี้นะครับ <laughs> แรงเกินนะฮะ Fly me to the moon โหเท่จัดครับทุกคนมันแรงไปป่ะจะถึงพื้นกี่โมงนะครับผม Pagani Zonda R Barchetta เราแรงเกินและอยู่กันในสนามไฮเวย์มาดูซิว่าจะจบกี่วินะครับทุกคนเครื่องแรงเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะและนี่คือความเร็วสูงสุดแบบไม่บวกตัดนะครับทุกคน422 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกำลังขึ้นภูเขาขึ้นสะพานนะครับผมและทางลงสะพานตรงนี้ก็อัดในตัดจนสุดเลยนะครับก็ 450 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ความแรง top speed ของเจ้า Pagani Zonda R คันนี้จบไปที่ 28 วินะครับผม ขอดูอีกสัก run หนึ่งนะ เมื่อกี้ไม่ค่อยได้ใช้ในตัดเท่าไหร่นะครับผม มาเมื่อกี้ 28 รอบนี้น่าจะดีขึ้น เสียงน่าจะเร้าใจอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนตรงนี้ผมจะกดในตัดทีหน่อยนะ เพื่อให้เวลาดีกว่า 28 วิ 27 วิต้องมาแล้วล่ะอัดทางลงไปตรงนี้นะครับผมใกล้เส้นชัยแล้วไอ้ในตัดจนหมดตัวเลยทีเดียว ก็ 28 วิเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มาดูใน drag สนามสั้นๆกันหน่อยดีกว่านะครับจะจบเท่าไหร่นะครับผม go จู Pagani Zonda R Barchetta รถแท้ลิขสิทธิ์ใน V Legends ตรงนี้จะจบ drag race ตรงนี้กี่วินะครับผม 6.85 วิโอเค แล้วเรามานี่ดีกว่านะครับผมตรงนี้มีคนลงก็อยากลงด้วยนะครับหาคนลงด้วยยากนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นเซนโว TSRS นะครับผมอะไรสักอย่างถ้าไม่ผิดผมท้อง 2 คนเลย แล้วก็เป็นอพอลโลนะครับผมกัมเพิร์ดอพอลโลของเราก็คือ Pagani Zonda R นะครับผมตอนนี้เราก็นำมาที่ 1 เลย ก็ไม่รู้ว่าระยะยาวเนี่ยใครจะ top speed ไหลกว่ากัน ก็ดูน่าจะเป็นเราแล้วล่ะนะครับผมเท่ขนาดนี้นะครับ Pagani Zonda R Barchetta ของเราอัดลงในตรัสมา 446 และใกล้เส้นชัยแล้วสวบในตัดไปอีกทีนะครับผมประมาณ 28 วิก็จบที่ 1 ไปนะฮะ เอาชนะ Apollo S แล้วก็ Zenvo TSRS DNF นะครับทุกคน อันนี้เป็นรถลิขสิทธิ์แท้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเฟี้ยวจัด และมาต่อกันที่ Around the Map นะครับ Zonda R ของเราเจอกับ Ford GT ตรงนั้น Line Strip Racing โอ้โห รถเก่ากับรถไฮเปอร์คาร์ของเราจะมาสู้ Zonda R Barchetta ได้ยังไงนะครับผมก็ต้องให้ Zonda R เขาอยู่แล้วนะครับผม Ford GT ตัวเก่าตัวคลาสสิกตรงนั้นก็ต้องยอมเขานะครับทุกคนเขาต้องยอมเรานะครับผมรถมันคนละแบบคนละ step กันนะครับ อันนั้นมันเป็นรถแบบรถแพงก็จริง แต่ว่ามันเป็นแนวสายคลาสสิกไปแล้วนะครับผมของเรามันแนวเปิดไฮเปอร์คาร์นะครับผมนะแล้วก็ค่อนข้างซิ่งเลยทีเดียวแล้วก็เท่ด้วยนะครับลาย tricolor Zonda R Barchetta นะโดยรวมแล้วชอบนะ สีค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับและเป็นคาร์บอนด้วยอยู่กันใน Around the Map ตรงนี้ดูซิจะจบกี่วินะครับผมและข้างหน้านี้โค้งสุดท้ายแล้วนะผมโอ้โหลื่นๆเลยนะครับเกี่ยว checkpoint มาพุ่งเข้ามาและสับเกียร์6ครับผมเข้ามาในอุโมงค์นะข้างหน้านี้คือเส้นชัยดูความเท่ได้เลยนะโอ้โหในตัดไปดิแล้วก็เข้าเส้นชัยไปเลย 61.49 วินาทีนะครับมาต่อกันที่สนามสุดเร้าใจ Boxy Wood Circuit 1รอบจบๆนะครับผมมาดูซิว่าทำเวลาได้ดีแค่ไหนนะครับผมก็มุมกล้องแบบซูมๆท้ายแบบนี้นะครับข้างหน้านี้คือโค้งขวานะฮะโอ้โหเกือบหลุดเหมือนกันนะแล้วพุ่งตรงมาข้างหน้าก็เป็นโค้งซ้ายผ่านฮอลลีวูดตรงนี้นะครับผ่านข้ามสะพานเข้ามาและ section ลงเขาแบบว่า drift ลงเขานะครับผมโทเกะก็มีแล้วโค้งซ้ายนี้ไปเลยจะวางหลุดโค้งแล้วกันนะเข้ามาอยู่ในเมืองกันแล้วนะครับผมโอ้โห drift ลั่นๆเลยฮะควันท่วมๆแล้วผ่าน beach ตรงนี้ซ้ายเข้าไป ปัดตูดพุ่งมาแล้วข้างหน้านี่โค้งซ้ายนะครับผม 50% เอ้ย 60% กันแล้ว และซ้ายยาวตรงนี้ แล้วก็ขวาและตรงผ่านเซเว่นนะครับผมปั๊มเซเว่นแล้วก็ 100% ข้างหน้า เอาละดูเวลาหน่อย 77 วินะครับผมกับ Boxy Wood Pagani Zonda Revo Barchetta ต่อกันที่สนาม Beat Dash มา Pagani Zonda Revo Barchetta โอ้โหชื่อโคตรยาวนะครับมาดูหน่อยว่าจะจบสนามลื่นๆแบบใดนะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนใส่เป็นยางออฟโรดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พุ่งตรงๆตรงนี้ 50% และสนามนี้ไวครับทุกคนวูน 80% เรียบร้อยเร็วจัด 13 วินะครับได้มา 3,306 money ต่อกันที่สนาม Circuit Race กันเลยตรงนี้เจอกับคาเมโลสีฟ้านะครับผม 2 รอบตึงๆนะครับดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ไหมนะครับผมจะคว้าถ้วยได้ไหมนะครับก็จะเจอกับรถบ้านคาเมโลนะครับผมแล้วโค้งนี้กด drift ปัดๆนะครับผมโอ้แต่เรายังใส่ยางออฟโรดอยู่ลืมเปลี่ยนยางนะครับแต่พุ่งลงมา 200 เบรกปัดเล็กน้อยโอเคกดตรัสมาเฮ้ยทำไมคาเมโลวิ่งย้อนสอนนะน่าจะ DNF แล้วล่ะแบบนั้นนะครับผมกำลังเกี่ยว checkpoint รอบสุดท้ายกด drift มาหูดูดิ drift ยาวๆครับทุกคนยางออฟโรดเหมาะกับสนาม circuit เฉย drift ได้แบบโอ้ อ่ะเกี่ยว checkpoint มาในตัดมาล้นไปหน่อย แล้วโค้งซ้ายนี้ขึ้นภูเขาโอ้ยไม่ค่อยดีนะทุกคนเวลามันจะไม่ค่อยดีแต่มันเลี้ยวสวยนะต้องใส่ยาง race ดีกว่านะครับอันนี้รู้สึกว่ามันลื่นไถลเลยนะครับแต่ก็ได้ feel อีกแบบนะเหมือนรถ drift นะผมนะเหมือนรถ D1 นะเฮ้ย drift โยเกียวนะ drift JP นะครับผมแล้วพุ่งไปสินะครับดูเวลาหน่อย best lap ก็คือ 77 วินะครับผมได้มา 45,000นะครับผมแล้วมอไซค์เด็กแว้นอยากเจอ hypercar Pagani Revo Zonda Barchetta โอ้โหพูดชื่อผิดชื่อมันยาวเกินนะผมแล้วพุ่งออกมาแล้วไม่รู้ละนะครับผมก็ต้องเป็น hypercar เอาชนะรถแว้นไปได้นะครับผมรอบนี้เจอกับบูกาตี้ครับ Pagani Zonda R เราแล้วก็เป็นรถ hypercar อีกคันหนึ่งไม่รู้ชื่ออะไรเดี๋ยวไปดูตอนจบน่าจะมีชื่อขึ้นอยู่นะครับผมแล้วก็เข้าเส้นชัยไปก่อนเรียบร้อยก็เป็น Zonda Revo Barchetta เราเอาชนะ W Motor Fenia Super Sport ไปนะครับเป็น hypercar คันหนึ่งนะอันนี้รถแท้เหมือนกันนะครับแล้วก็บูกาตี้จบที่ 3 อันนี้เป็นรถเทียม และอัดความแรงมาตรงนี้290 แล้วขึ้นเหินนี่หน่อยดิทุกคนดูดิโอ้โหบินไปเลยอ่ะอย่างกับเครื่องบินนะผมนะโอ้โหเท่อะแล้วมาต่อนะครับมาเหินต่อนะครับดูซิจะบินไปไกลแค่ไหนนะครับรอบนี้อยู่กันหน้าเพนท์เฮาส์นะครับผ่านมาที่บอร์ดวอล์กตรงนี้ชนเสาตรงนี้ได้เปล่าไม่รู้นะครับผมแต่บินก่อนตอนนี้ดูใต้ท้องนะครับผมโอ้ดิดูดิดูบินดิโคตรไกลครับทุกคนโอ้มาสิมาต่อสิซ้ายและขวาพุ่งยาวข้างหน้านี้เหินเล็กๆตรงนี้ดูนะทุกคนว่าจะเหินได้ไกลแค่ไหนนะครับผมอัดในตัดมาไปดิดูโอ้โหผ่านตรงนี้โอ้โหเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมมาที่นี่ครับ aircraft นะครับผมมาที่สนามบินแล้วก็พุ่งไปเลยจ้าดู เฮ้ยไม่อยู่แล้วบินไกลเกินดูรถบินดีกว่าโอ้โห รถไปนู่นแล้วคนอยู่นี่นะครับผมมาที่ประภาคารเลี้ยวซ้ายโอ้โห drift เล็กน้อยอัดความแรงมาเซมาเลยครับมาเลยครับ200 300 330แล้วก็เหินมาโอ้โหทุกคนดูฮะถึงตรงนี้เลยถึงสนามบินกันตรงนี้นะครับผมโอ้โหแล้วไปกันต่อดิไปโอ้โหชนต้นไม้สักก่อนตอนนี้ก็อยู่กันบนรันเวย์สนามบินนะมาอัดความแรงหน่อยก็เดี๋ยวเราจะพุ่งไปที่ตรง custom รถตรงนี้นะผมจะเหินไปนะผมตรงนี้มันจะบินโอ้โหตรงนั้นมันจะบินได้เล็กน้อยก็มาที่เนินแบบนี้โอ้โหเดี๋ยว เป็นไงครับทุกคนกับเจ้ารถคันนี้นะ Pagani Zonda Revo Barchetta นะครับผมเราก็รีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรถที่ชอบก็เลยมารีวิวให้ดูกันนะสวยดีนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์และ Subscribe จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แรงๆและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนจะเป็นรถอะไรบ๊ายบายครับ Have a good day.